สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าคุณค่าของชีวิตนะคะ ไม่ได้อยู่ว่าสำเร็จแค่ไหนนะคะ แต่อยู่ที่ทำอะไรให้กับโลกและคนอื่นบ้างนะคะ ก็หมายถึงว่า เอ่อ เราเนี่ยนะคะ ได้ช่วยเหลือคนอื่นบ้างหรือเปล่า ถ้าเราเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือทุกคนได้หมดถูกไหมคะ เอ่อ แล้วก็เราก็ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ช่วยเหลือใครแล้วเราต้องแบบว่าเป่าประกาศให้โลกรู้ไม่ใช่ หมายถึงว่าช่วยเหลือใครก็ได้นะคะ จะเป็นคน เอ่อ ที่ผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเขาเป็นอะไรเราเข้าไปถามเขาใช่ไหม เออ เขานั่งอยู่เราเข้าไปถามว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมใช่ไหมคะ มันพอเรารู้เรื่องราวเขา เราปลอบใจเขามันก็จะทำให้เราเขาและเออเองเนี่ยมีความสุขขึ้นไม่มากก็น้อยถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องทำอะไรใหญ่ๆหรือทำอะไรให้กับทุกคนนะคะ เราย่อมรู้ดีถูกไหมคะ ตัวตนเองเราเนี่ยจะรู้ดีนะคะว่าเราทำคุณค่าให้กับชีวิตตัวเองแบบไหนอ่ะอย่างเช่นจินเองเนี่ยคะจินจะยกตัวอย่างนะคะ คือบางทีเนี่ยนะคะเช้าๆจินไปตลาดนะคะ แถวบ้านจินเนี่ยนะคะ แล้วก็เอ่อบางทีเดินทาง ซึ่งซึ่งเราก็จะเดินทาง เอ่อผ่านตลาดกลับบ้านเรานะคะ บางทีเราก็จะเจอคนแก่ๆที่ถือของนะคะ หรือที่มีอายุเนี่ยมากมายเยอะแยะเลยนะคะ จินจะเจอบ่อยนะคะ แล้วจินทำอยู่ประจำ ก็เขาถือของมาเยอะๆใช่ไหมคะ แล้วก็ซึ่งเรามันก็เป็นทางผ่านนะคะ เออ เราก็อยากจะมีน้ำใจเราก็บอกว่า อืม ช่วยถือไหมคะ เออ นะคะ ถ้าเขายินดีนะคะ เราก็ช่วยเขาถือนะคะ พอสิ่งตรงนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อเราช่วยเขาถือแล้วเขาก็จะรู้สึกดีกับเรา เห็นไหมคะ คือมัน มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปช่วยคนที่แบบ เออ หรือว่าแบบใหญ่ให้โลก ถ้าเราช่วยอะไรที่มันใหญ่ไม่ได้ เราย่อมรู้ดีว่าเราทำอะไร ช่วยในสิ่งเล็กๆ เราก็จะภูมิใจ ใครไม่รู้เรารู้เห็นไหมคะ อันนี้จินจะเจอบ่อยมากนะคะ ช่วงเช้าๆเวลาจินไปตลาดนะคะ ก็จะเดินก็จะเห็นพวกคนแก่อาม่าอาซิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ถือของเยอะแยะพลุงพลัง เราก็ช่วยเขานะคะ นี่แหละนะคะ ใครไม่รู้แต่เรารู้ถูกไหมคะ หรืออีกอย่างหนึ่งแต่ก่อนจินก็จะเจอบ่อยเหมือนกันนะคะ บางครั้งเนี่ยเรา เดินไปนะคะเดินผ่านป้ายรถเมล์บางครั้งนะคะก็จะเจอ คน พูดง่ายว่าคนตาบอดนะคะเขาก็จะเอาไม้เท้าจิ้ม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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็จะพูดว่าเอ่อสามหกหก สี่เอ่อเก้าหกหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะก็คือ ให้ถ้าคนไหนที่เขารู้นะคะอย่างจินเนี่ยจินจะรู้แล้วจินก็จะบอกกับเขาพอเรามองเราก็จะรู้ว่าคนตาบอดเขาก็จะใส่ใส่แว่นสีดำถูกไหมคะหรือถือไม้เท้าตอกตอกตอกเนี่ยเราจะรู้ โดย สัญชาตญาณของเราที่เราเห็นถูกไหมคะอืมนะคะถ้าเราไม่รีบเร่งนะคะเราก็ จะนะคะคอยเป็นหูเป็นตาให้กับเขานะคะก็ ยืนรอเป็นเพื่อนเขาที่ป้ายรถเมล์นะคะถ้าเขาบอกว่าเออโอเคเขาจะไปหกสามนะคะเราก็ยืนรอนะคะพอมันเอ่อจนกว่ารถคันนั้นมานะคะเราก็โบกมือแล้วเราก็เอ่อ ช่วย เอ่อคนตาบอดตาใสขึ้นรถเห็นไหมคะเนี่ยเราก็ทำได้ ไม่ยากเลยนะคะไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันใหญ่โตหรืออะไรไม่จำเป็นนะอย่างที่จินบอกเราจะ คือใครไม่รู้เรารู้นะคะฉะนั้นแล้วเราทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างหรือยังนะคะที่เราเกิดมาในโลกนี้นะคะเราต้องทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะฉะนั้นแล้วนะคะไม่จำเป็นต้อง โอ้ย ถ้าอย่างบางคนบอกฉันจะไปช่วยเหลือใครอะไรยังไงได้ไม่จำเป็นนะคะช่วยได้ในสิ่งที่เราช่วยได้นะคะ แล้วเราเต็มใจนะคะบางครั้งเรา เราอาจจะเสียเวลานิดหน่อยแต่เราได้ นะคะ คุณค่า ในตัวเราและจิตใจ ให้กับคนอื่นถูกไหมคะ เหมือนอย่างเงี้ยอย่างที่จินบอกพอเราส่งคนตาบอดขึ้นรถเขาไม่เห็นเราหรอกแต่เขาก็ยังรู้สึกได้ว่าอ๋อมันยังมีคนดีๆในโลกนี้อีกเยอะที่จะเอ่อ ที่เขาพึ่งพาได้ถูกไหมคะอันเนี้ยนะคะมันเป็นสิ่งที่ ดีแล้วก็ ใครไม่รู้เรารู้ถูกต้องไหมคะนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วก็ จินเชื่อว่าถ้าทุกคนมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือเราจะเสียเวลาเล็กๆน้อยแต่เราได้ ทำในสิ่งที่ เรา ช่วยเหลือคนอื่น นะคะเราก็จะอิ่มใจภูมิใจนะคะเพราะว่าเรามีคุณค่าในตัวเรานั่นเองนะคะฉะนั้นจินขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะว่าไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรที่มันใหญ่โตหรืออะไรนะคะทำอะไรก็ได้ที่มันรู้สึก ว่าเราอยากทำนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่า สิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยนะคะมันทำให้เราอิ่มใจก็เหมือนกับเราก็มีคุณค่าที่เราอยู่ในโลกนี้แล้วถูกไหมคะฉะนั้นแล้วนะคะจินจะฝากเอาไว้ด้วยนะคะว่า ลองถามให้เพื่อนๆลองถามตัวเองดูนะคะว่า ทุกวันนี้เราทำอะไรให้กับใครเขาบ้างนะคะหรือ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 หมายความว่าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะอืมเราก็จะทำสิ่งดีๆให้กับเขาถูกต้องไหมคะ นะคะเราก็จะทำสิ่งดีๆให้กับเขา แล้วเราก็จะภูมิใจเห็นไหมคะเนี่ยเราก็มีคุณค่าในตัวเราแล้วนะคะฉะนั้นแล้ว อย่างที่เขาบอกทำดีไม่เสียหลายอันนี้เรื่องจริงนะคะยังไงแล้วนะคะอืม คลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะและอีกอย่างหนึ่งถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้จินด้วยนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ